เรียบร้อยครับ คนต่อไปครับ เรียบร้อยครับ เออคุณครับเดี๋ยวเชิญไปนั่งรอตรงนู้นก่อนนะครับเดี๋ยวหมอเรียก ค่ะ น้องเสื้อดำเข้ามาได้เลยครับเดี๋ยวหมอตรวจให้เป็นคนแรกเลยครับ
เออแล้วมันต้องทำยังไงบ้างอะคะคุณหมอ
อ๋อก็ขยับเข้ามาอีกนิดหน่อยครับ อ่านั่นแหละครับ อ่าอยู่นิ่งๆนะครับเดี๋ยวหมอจะตรวจแล้วนะครับ
โอ๊ยโอ๊ยหมอคะอย่าโดนตรงนั้นได้ไหมคะ
โหคุณครับ ไอ้เรื่องตรวจอะโดนนั่นโดนนี่นิดหน่อยอะถือเป็นเรื่องปกติครับผมเป็นหมอนะไม่ต้องเกรงครับ relax relax
อ้าหมอหมอ เจ็บอะค่ะทำไมมันเจ็บแบบนี้
นี่คุณอย่าเสียงดังสิครับ
อ้าแต่ว่าอย่าอย่าโดนตรงนั้นได้ไหมคะมันเจ็บอะค่ะหมอ
นี่คุณผมเป็นหมอนะเถียงกับหมอได้ไงครับ
นี่มันตรวจอะไรเนี่ย ทำไมอีนั่นมันร้องเสียงหลงเหมือน มีอะไรกันเลยอะ
โอ๊ย ทำไมมันเจ็บแบบนี้คะคุณหมอ
โอ้คุณอย่าเสียงดังสิครับ
โอ๊ยหมอคะเบาๆหน่อยได้ไหมคะเจ็บอะค่ะ
โอ้ยจะเกาะทำไมเนี่ย
มองไม่เห็นไงเกาะนิดนึง
แกก็ยืนขึ้นสิจะได้เห็นอะ เอ๊ะ ไม่กระเทยไม่ใช่หรอมาตรวจทำไมอะ
เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวไปล่างรอได้เลยครับ คนต่อไปเชิญครับ เดี๋ยว เอาใส่ลงมาในช่องนี้นะครับ
ตรงนี้เลยเหรอคะ
ใช่ครับใส่เลยครับ
เออหมอคะ ทำไมการตรวจมันแปลกๆอะคะ
อ๋อคือว่านี่เป็นนวัตกรรมใหม่ล่าสุดของบริษัทเราครับเดี๋ยวหมอจะตรวจแล้วนะครับอยู่นิ่งๆนะครับ
โอ๊ยหมอ
นี่คุณ ผมเป็นหมอนะ ถ้าคุณมาตรวจแล้วจะโวยวายทำไมอ่ะ นี่สรุปคุณว่าจะตรวจหรือไม่ตรวจเนี่ย
เออตรวจค่ะ
ถ้าตรวจก็อยู่นิ่งๆนะครับไม่ต้องเสียงดัง เฮ้ยนั่นแหละอยู่นิ่งๆนั่นแหละ
โอ๊ยนี่หมอ
เรียบร้อยแล้วครับ นี่เป็นแค่การตรวจเบื้องต้นเท่านั้นแหละครับ เดี๋ยวเชิญนั่งรอก่อนนะครับเดี๋ยวหมอเรียกที
ค่ะ
วันนี้กูโชคดีจริงๆเลยเว้ย เอาละครับ เราเสร็จขั้นตอนแรกไปแล้ว ขั้นตอนต่อไปจะเริ่มต่อจากนี้นะครับเดี๋ยวเชิญพวกคุณทั้งสองเข้าห้องผมก่อนนะครับ
เอ่อเดี๋ยวก่อนค่ะคุณหมอเอ่อทำไมจะต้องให้เข้าไปพร้อมกันสองคนทีเดียวเลยอะคะ
เอ้า ก็ตรวจพร้อมกันทั้งสองคนไงครับ
เดี๋ยวนะคะ จะตรวจพร้อมกันสองคนเลยเหรอคะ ไม่เห็นเคยได้ยินแบบนี้มาก่อนเลย
เอ้า ผมบอกคุณแล้วไงว่าผมเป็นหมอนะถ้าไม่เชื่อหมอจะไปเชื่อใครล่ะครับ
เออหมอคะ แล้วหนูจะได้ตรวจยังคะ
อ๋อส่วนคุณอะนั่งรอตรงนี้ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเชิญพวกคุณทั้งสองคนเข้าห้องผมก่อนนะครับเชิญทางนี้ครับ เดี๋ยวพวกคุณทั้งสองถอดเสื้อผ้าออกด้วยนะครับ
ให้ถอดเลยเหรอคะ
ใช่ครับถอดเสื้อผ้าออกหมอจะได้วินิจฉัยได้ง่ายขึ้นไงครับ
แล้วทำไมในห้องเนี้ยถึงไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือเลยอ่ะ
<laughs> ของพันนั้นน่ะไม่จำเป็นหรอกครับ แค่สายตาของหมอเนี่ยก็เฉียบคมยิ่งกว่าเครื่องมือแพทย์อีกนะครับ <laughs> เอา ถอดสิครับ
เอ้ยเดี๋ยวค่ะ ฉันไม่ตรวจแล้วค่ะ มันทำไมทำไมไงไม่รู้อ่ะ ฉันไม่ตรวจแล้วนะคะ นี่เธอ จะตรวจก็ตรวจคนเดียวเลยนะ ฉันไม่ตรวจแล้ว
เอาเอาเฮ้ยเฮ้ยคุณคุณจะไปไหนอะคุณ คุณ โหย ช่างเถอะไม่ตรวจก็ไม่ต้องตรวจ เออคุณครับถอดเสื้อออกเลยครับ
อ๋อคุณหมอคะคือฉันเปลี่ยนใจแล้วอะค่ะฉันไม่ตรวจแล้วนะคะขอตัวก่อนค่ะ
เอาเอาคุณคุณ กรรมกรคุณ โหย กลวยกำลังเข้าปากช้างแล้วแท้ๆเพราะไอ้ผมทองนั่น แผนเราถึงเสียหมด เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ ข้างนอกนั่น ยังมีอีกหนึ่งคนนี่ <laughs> เชิญนะครับ
เออ หนูเหรอคะ
ใช่ครับ เชิญทางนี้เลยครับ
เออ คุณหมอคะฉันต้องทำยังไงบ้างคะ
คุณก็แค่อยู่เฉยๆก็พอครับเดี๋ยวหมอทำให้
อะอะไรนะคะ
เออเออคือหมอหมายถึงเดี๋ยวหมอตรวจให้ครับ
คุณหมอคะ อ่าคุณหมอคะ หมอทำอะไรคะเนี่ย
อยู่เฉยๆสิครับแป๊บเดียวก็เสร็จ
เออคุณหมอคะ ฉันว่ามันไม่ใช่แล้วล่ะค่ะ
นี่คุณผมบอกคุณแล้วไงว่าอย่าเถียงหมออ่ะ
หยุด
ตะโกนไปก็ไม่มีใครได้ยินหรอกนะ <laughs> วันนี้
แม็กเข้ามาได้แล้ว
เฮ้ยทำไร เฮ้ย อะไรวะเนี่ยตำรวจมาจากไหนเนี่ย
นี่ ฉันเนี่ย ตามจับแกมาตั้งสามเดือนแล้ว ไม่ต้องพูดอะไรเยอะหรอก
นี่ผมไม่ได้ทำอะไรผิดนะผมเป็นหมอจริงๆนะคุณ
นี่ แกทำผิดกฎหมายนะเนี่ย แกปลอมเป็นบุคลากรทางการแพทย์แล้วก็ล่อลวงผู้หญิงมาทำไม่ดีมิร้าย หลักฐานฉันอะเตรียมไว้หมดละ รอไปคุยกันที่ศาลแล้วก็ใช้ชีวิตในคุกซะเบสเอาตัวมันไป
ครับ เฮ้ยปล่อยนะผมไม่ทำอะไรผิดนะปล่อยเฮ้ย